แต่หลักพระพุทธศาสนาเป็นไปในทางที่จะเพิกถอน ความยึดมั่นว่าตัวตนว่าของตน นี่ขนบธรรมเนียมประเพณีหรือวัฒนธรรมบางอย่างนะมันยังฟื้น หรือทวน กระแส ต่อพุทธศาสนา เด็กๆหรือเยาวชนของเราจึงไม่สามารถ ที่จะเป็นนักศึกษาพุทธศาสนา เป็นหนุ่มขึ้นมาจะบวชจะเรียน มันก็เรียนไปตาม ธรรมเนียมตามประเพณีอย่างเดียวกันอีกเรียนเหมือนเครื่องจักร แล้วก็เรียนบวชเรียนโดยคิดว่าบวชเรียนแล้วก็พอบวชเรียนแล้วก็พอได้บวชได้เรียนแล้วก็พอ จนกลายเป็นเครื่องวัด เหมือนกับ เครื่องวัดแต่การศึกษา อย่างหนึ่งก็ได้บวชแล้วก็พอได้บวชแล้วก็เป็นมนุษย์เป็นคนที่ ควรจะแต่งงานได้ อย่างนี้เป็นต้น คำว่านักศึกษาในโลกเดี๋ยวนี้มีหลายอย่าง ที่ศึกษาตามขนบธรรมเนียมประเพณีในศาสนา ที่บิดามารดาได้ถืออยู่ก่อนแล้วนะมันก็มี ที่ข้ามหรือ ข้ามศาสนาเช่นถือศาสนาอื่นมาถือพุทธศาสนา อย่างนี้ก็ก็มากขึ้นมากขึ้น คนแตกตื่นมาศึกษาพุทธศาสนากันมากขึ้น นี่ด้วยอะไรก็เป็นสิ่งที่ควรจะวิจารณ์เดี๋ยวก็จะได้วิจารณ์ดู นี่จะมอง มองกันแต่ในว่าแต่แต่ในแง่ที่ว่ามันเป็นนักศึกษาที่ถูกต้องตามความหมายของคำว่านักศึกษาหรือไม่ ครั้งหนึ่งเราเคยเคยโง่ การใช้คำว่านักศึกษาหนุ่ม ยึดมั่น ถือมั่น เชิดชูนักศึกษาหนุ่ม โดยคิดว่ามันจะศึกษาได้ดีที่สุด ในที่สุดมันก็ไม่พอ เพียงแต่ความเป็นคนหนุ่ม นักศึกษาหนุ่มเคยผ่านการศึกษา เบื้องต้นมามากแล้วเรามาเป็นคนหนุ่มกำลังเหมาะที่จะศึกษาธรรมะ หวังว่าจะมีนักศึกษาหนุ่มมาศึกษาพุทธศาสนา เคยคิดอย่างนี้ แต่เดี๋ยวนี้มาเห็นว่ามันไม่พอไอ้หนุ่มนี่มันไม่พอคำว่าหนุ่มเฉยๆมันไม่พอ เพราะมันหนุ่มมันมันอัดมาด้วย ไอ้ความรู้ที่ สวนทางกันกับพุทธศาสนาก็ได้ แล้วก็ มาศึกษา ตามธรรมเนียมก็ได้เช่นว่าครบบวชมันก็ต้องบวชครบบวชก็ต้องบวช แม้จะเป็นนักศึกษาหนุ่มแบบนี้มันก็ไม่ได้ ไม่เข้าถึงตัวพุทธศาสนา แล้วมันผิดหลัก และผิดความจริงของพุทธศาสนาที่ว่ามันต้องศึกษากันหมดทั้งเด็ก แม้แต่เด็กเพิ่งเกิดมาเด็กโตแล้วเด็กวัยรุ่นเด็กหนุ่มสาว กระทั่งเป็นพ่อบ้านแม่เรือนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนแก่คนเฒ่า มันต้องศึกษาตามชั้นของตนตามชั้นของตน มันจึงเป็นการศึกษาที่ไม่ ไม่ไม่ไม่จบ ลงแค่วัยใดวัยหนึ่ง แต่จะต้องศึกษา ให้ติดต่อกันไปทุกวัยทุกวัยจนกว่าจะเข้าโลง นี่เรามีระบบการศึกษาครบอย่างนี้หรือเปล่า ในการที่จะให้เล่าเรียน ศึกษาพระพุทธศาสนา ใครมีอำนาจที่จะบันดาลการศึกษา ก็ควรจะคิดดูใหม่ในข้อนี้ ควรจะเตรียมการศึกษาไว้ทุก ขั้นตอน ทุกรูปแบบทุกขั้นตอนของ ไอ้สิ่งที่เรียกว่าชีวิตหรือมนุษย์ และให้มันเข้ารูปเข้ารอยกัน ส่งเสริมกันไปตามลำดับ อย่าให้มันเกิดการขัดขวางซึ่งกันและกัน เริ่มต้นการศึกษาโดยการส่งเสริมให้เห็นแก่ตน ให้ยึดถือมีตัวตนมีของตนทำอะไรให้เห็นแก่ตน และอีกอย่างหนึ่ง ที่เป็นมากหน่อยก็คือว่า ให้ทำด้วยความหวังให้มีความอยากให้มีความหวังให้มีความทะเยอทะยาน นี่มันสวนทางกันกับพุทธศาสนา ที่มาสอนเด็กๆให้อัดอยู่ด้วยความหวังและความทะเยอทะยาน ซึ่งเป็นตัวเหตุแห่งความทุกข์ ทรมานอย่างยิ่งทำให้เสื่อมเสียสุขภาพทั้งทางกายและทางจิต ถ้าตามหลักพุทธศาสนา ไม่ให้อยู่ด้วยความหวังหรือความทะเยอทะยาน แต่ให้อยู่ด้วยสติปัญญา และความพอเหมาะพอดี ไอ้ความหวังเนี่ยยิ่งยุยิ่งยุมันก็ยิ่งเครียดยิ่งรุนแรงยิ่งเป็นไปเกินพอดี ความหวังหวังจนจนเป็นบ้าเนี่ยก็คิดดูกันบ้างในข้อนี้ที่เด็กๆของเรา เสื่อมสุขภาพทางกายและทางจิต เพราะมันทรมานในการศึกษามากเกินไปก็มีอยู่ ควรจะมี การศึกษาชนิดที่ไม่ทรมานที่ไม่ทรมาน อย่าด้วยความหวังอย่าด้วยความทะเยอทะยานแต่ทำอยู่ ทำไปด้วยสติปัญญา แล้วก็พอเหมาะพอดี นี่จะเรียนได้ดีแล้วก็จะสำเร็จประโยชน์ตรงที่ว่าไม่ทำลาย ไม่ทำให้เสื่อมเสียสุขภาพทางกายและทางจิต นี่มันสวนทางกันอยู่อย่างนี้อาตมาขอแนะ สักสองประเด็นว่าหนึ่ง อบรมเด็กขึ้นมาด้วยความให้มีตัวตนมีของตนแรงขึ้น และอบรมเด็กสั่งสอนเด็กให้อยู่ด้วยความหวังด้วยความทะเยอทะยานโดยถือกันว่าจำเป็น มันอาจจะถูกสำหรับพวกอื่นแต่ไม่ถูกไม่ถูกสำหรับพวกพุทธบริษัท ซึ่ง ต้องการจะทำลาย เพิกถอนไอ้กิเลสตัณหาความหวังความทะเยอทะยาน ซึ่งเป็นสมุฏฐานของความทุกข์ เราจะสอนให้รู้จักพอดีพอดีตรงกลางพอดี ไม่เครียดแล้วก็ไม่หย่อน แล้วก็ทำอะไรอยู่ด้วยสติปัญญาว่า ควรทำอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้ควรทำอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้อย่าทำด้วย ความหวังหรือความอยาก ที่จะให้สมหวัง จนกลายเป็นเรื่องทรมานจิตใจ เมื่อโลกยัง ไม่เจริญคนป่าคนป่าเหล่านั้นก็ ไม่ได้อยู่ด้วยความหวัง มากเหมือนคนสมัยนี้ คนสมัยนี้อยู่ด้วยความหวังมากแล้วมันก็ก้าวหน้ามาก แล้วก้าวหน้าไปในทางไหน มันก็เป็นที่น่า น่าพิจารณา มันก้าวหน้าไปในทางตรงกันข้าม ตรงกันข้ามจากสันติภาพไม่เป็นไปเพื่อสันติภาพ ในยุคในสมัยที่ไม่มีการศึกษามากไม่มีความหวังอะไรมากมันมีสันติภาพมากกว่า จะเลือกเอาฝ่ายไหนก็ก็ตามใจ จะเลือกเอาฝ่ายที่เรียกว่าไม่เจริญไม่สีวิไลไม่เจริญมีแต่ความสงบสุข หรือว่าจะเอาความเจริญอย่างยิ่งก็มีแต่วิกฤตการณ์มีแต่ความวุ่นวายทนทรมาน นี่โลกเรานี่จะไปทางไหน พูดถึงสันติภาพก็พูดกันเปล่าๆปลี้ๆมันไม่มีความหมายของคำว่าสันติภาพ มันมีแต่ความเจริญชนิดที่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนนอกจากเป็นไปตามอำนาจ กิเลสหรือตัณหา มันก็มีแต่จะเกินมากขึ้นทุกที แต่กิเลสตัณหามันยืดตัวขยายตัวออกไป มันก็ไม่รู้สึกว่าเกิน ดังนั้นเราจะทำอะไรชนิดที่เกินเกินกันไปอีกมากอีกนาน ไอ้สิ่งที่สมัยหนึ่งถือว่าฟุ่มเฟือยเป็นสิ่งฟุ่มเฟือยไม่จำเป็น เกินจำเป็นมันก็มากลายเป็นสิ่งจำเป็น หรือต้องมีต้องใช้ต้องหามา แล้วมันจะเพิ่มอะไรขึ้นสักเท่าไหร่ นี่เป็นเรื่องที่ต้องคิดคิดดู สำหรับโลกที่มีความเจริญหรือศิวิไล คนในโลกจะไปทางไหน ไม่มีความรู้ของตัว ไม่มีอิสรภาพของตัวมีแต่ว่าแล้วแต่กิเลสตัณหาจะพาไป คนในโลกนั้นมันมีแต่ว่าแล้วแต่กิเลสตัณหาจะพาไป ไม่มีอิสรภาพเสรีภาพของตัวในการที่จะ จัดจะทำ มันอยู่ในลักษณะที่ว่าไม่ถูก ครอบงำ ด้วยกิเลสและตัณหา เมื่อไม่ต้องการ สันติภาพไม่ไม่ต้องการสันติสุขไม่ต้องการสันติภาพ มันก็ไปต้องมันก็ต้องการไอ้เรื่อง ฟุ่มเฟือย เรื่องเฟ้อเรื่องเกินจำเป็น คือเรื่องตามใจกิเลสตัณหา เดี๋ยวนี้คนในโลก เป็นอย่างนี้กันมาก ก็เกิดความก้าวหน้าในทางผลิตผลิตสิ่งที่เกินจำเป็นสำหรับมนุษย์ ไอ้สิ่งเกินจำเป็นสำหรับมนุษย์ก็ได้โอกาสที่จะครองโลกครองโลก เดี๋ยวนี้มันก็เกินพอใช้แล้วนะแต่ว่ายังยังไม่มีใครรู้สึกว่าเกิน แล้วมันยังจะเกินอีกมากแล้วก็ไม่มีใครรู้สึกว่าเกิน ในที่สุดไอ้โลกมันก็คงจะ วินาศด้วยความเกิน ศาสนาทั้งหลาย ต้องการความ อยู่อย่างสันโดษมักน้อยเท่าที่จำเป็น ก็ถูกหาว่าเป็นเครื่องขัดขวางความเจริญหรือล้าสมัย ข้อนี้ไปไปไปถกเถียงกันดูเถอะว่า เราจะอยู่อย่าง พอดีพอดี เท่าที่จำเป็นที่ควรจะมี หรือว่าจะอยู่อย่างฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือยไม่มีขอบเขตจำกัด ในทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะต้องการโลกที่มีสันติสุข หรือจะต้องการโลกที่เจริญโดยวัตถุ เรื่องสันติสุข แท้จริงกับเรื่องความเจริญโดยวัตถุนี่ดูจะไปกันยาก